เป็น 3,000 V-Cross ตัว Z อันนี้จะเป็นสีเทาแลมโบ 3,000 ขับเคลื่อน 4 ล้อกับตัวเกียร์ธรรมดาแบบ 6 สปีดตัวนี้ให้พละกำลังสูงสุด 190 แรงม้า ตรงนี้ก็warranty ศูนย์เหลือน็อตซ่องนงซ่องในข้างประตูนี่ไม่มีรอยขยับ 7,000 โลครับ ตัวกล้องมองหลัง นี่นะฮะ เป็นตัวปรับขับ 4 อันนี้คือใช้ได้ปกติ ไม่ว่าจะเป็นตัว 4 low หรือว่าตัว 4 high พอเวลา diff lock เล่นปุ๊บ ABS มันจะโชว์พอดี ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้อนุมัติไวภายใน 1 ชั่วโมง
ยื่นเรื่องก็ไม่นานอนุมัติเลยค่ะ
สวัสดีนะครับ สวัสดี FC ที่น่ารักของเราทุกคนนะครับ ก็ขอสวัสดีปีใหม่นะฮะ ปี 2568 หรือคศ 2025 นะครับ ขอให้ในปีนี้เป็นปีแห่งการเริ่มต้นที่ดี ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ อย่ามีภยันอันตรายใด ๆ มาลุกลาน แล้วก็เข้าใกล้ต่อตัว FC ทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอให้ร่ำรวยเงินทอง มีเงินไหลมาเทมานะครับ เดินหน้าทำธุรกิจอย่างก้าวหน้า แล้วก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและในชีวิตคู่รักด้วย ในเนื่องโอกาสจากปีใหม่ วันนี้อันได้ 7,000 โล เป็นขับ 4 มาแนะนำให้ดูในคลิปนี้ ตามอันมาดูได้เลยครับ FC ครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นรถปี 2023 นะฮะ เป็น 3,000 V-Cross ตัว Z อันนี้จะเป็นสีเทาแลมโบนะครับ ถ้าเกิดอย่างเราดูจากตัวกระจังหน้าเนี่ย ที่มันเป็นเขี้ยวเล็ก 2 ชั้นแบบนี้เราจะสามารถสังเกตได้เลยว่า เฮ้ยอัน ตัวนี้22 23 แน่นอน อันนี้ถูกต้องฮะ และต้องบอกเลยว่า FC เก่งมากนะครับสำหรับไฟหน้าเนี่ยให้มาเป็นแบบ LED นะครับ แล้วก็ตัวตัดหมอกอะไรต่างๆ นานาก็มีติดตั้งมาให้ครบทั้งหมดเดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะ แต่ถ้าเกิดเป็นในกรณีของตัวไฟหรี่เนี่ย อันนี้ยังเป็นหลอดแบบธรรมดาอยู่นะครับ นี่เป็นไง สวยไหม อันนี้ก็คือจะเป็นเกรดตัวท็อปสุดสำหรับเกียร์ธรรมดา จะเรียกว่าเป็นตัว Z นะครับ เพราะว่าพวกตัดหมอกก็จะเป็นแบบ LED หมดแล้วลืมเปิดตัวเครื่องยนต์ให้ดู ถ้าเกิดอย่าง V-Cross เนี่ย มันก็จะมีเฉพาะแค่เครื่อง 3,000 นะครับ 1.9 จะไม่มี V-Cross อันนี้ต้องเข้าใจในส่วนของลูกค้าบางท่านอาจจะจำสับสนหรืออาจจะหลงจะลืมก็อาจจะมีการเกิดขึ้นได้บ้างนะครับ แต่สำหรับตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดมาคุยกับอันหรือว่ามาเจอกันปะกันหน้าร้านเนี่ยอันก็จะมีการแนะนำรายละเอียดตัวรถพวกนี้ให้อย่างครบถ้วนชัดเจนแล้วก็ได้ข้อมูลที่ถูกต้องแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างฮะ เครื่อง 3,000 เนี่ยตัวเนี้ยจะเป็นในอีกหนึ่งรหัสนะครับ ถ้าเกิดใครจำกันได้ คือรถเนี่ยมันเป็น U4 มาแล้วแน่นอนนะครับ แล้วก็สำหรับตัวรหัสเดิมเนี่ยมันจะเป็น 4JJ1 VGS Turbo แต่ถ้าเกิดอย่างโฉมพลิกโลกหรือว่าตัวใหม่แบบนี้จะเป็น 4JJ3 3,000 ขับเคลื่อน 4 ล้อกับตัวเกียร์ธรรมดาแบบ 6 สปีดตัวนี้ ให้พละกำลังสูงสุด 190 แรงม้านะครับ เครื่องเดิมเกียร์เดิมข้างเดิม ไม่มี remap นะฮะหัวชงหัวฉีดทุกอย่างเดิมหมด แต่โครงสร้างเนี่ยอันอยากจะบอกในส่วนโครงสร้างตรงเนี้ยอยากจะให้ข้ามไปเลย เพราะว่าอะไรฮะคันนี้ไมล์ 7,000 โลครับ แล้วถามว่านี่คือรถ test drive ใช่หรือไม่ อันบอกเลยว่าไม่ใช่ ถ้าเกิดคือรถ test drive รถโชว์ในโชว์รูม รถออกงานในมอเตอร์โชว์อันก็จะบอกไปในอีกหนึ่งกรณี แต่สำหรับอย่างแบบนี้คือมันไม่ใช่รถ test drive และโชว์ในโชว์รูมนี่คือรถบุคคล แต่ถ้าเกิดยังถามมันว่าเหตุผลที่เขาได้มีการปล่อยให้รถโดนยึด อันนี้ไม่สามารถที่จะตอบให้กับ FC ได้ฟังได้ และก็ยังไม่สามารถก้าวล่วงในส่วนของเหตุผลของลูกค้าคนเดิมได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้โปรดเข้าใจสักนิดหนึ่งในกรณีที่ถามมาแล้วพวกเราอาจจะตอบไม่ได้นะครับ ตรงนี้ก็ warranty ศูนย์เหลือ หลีกเลี่ยงในการไม่ต่อ warranty ศูนย์เป็นไปไม่ได้ ต้องบอกก่อน ของเดิมเนี่ยสำหรับตัวใหม่แบบนี้5 ปี 150,000 กิโล แต่อันไม่แน่ใจอย่างหนึ่งว่าจะเหมือนกับโตโยต้าไหมนะ ถ้าเกิดเป็นโตโยต้าเนี่ย100,000 กิโลแรก ฟรีค่าแรงเช็คระยะนะครับ เดี๋ยวนี้อาจจะแนะนำให้ดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าตอนนี้รูปกุญแจมันมีการขึ้นที่เรือนไมล์แล้วนะฮะ อันนี้ก็คือจะเป็นตัว body ด้านหน้าพงเพจทุกอย่างอะไรพวกนี้อยู่ครบนะฮะ หัวนงหัวน็อตเดิมหมด เทาแลมโบนี่เป็นสีที่สวยนะ แล้วก็มันบ่งบอกได้เลยว่านี่คือรถตัวใหม่นะครับ ส่วนด้านข้างเนี่ยเส้นสายดีไซน์ตัวรถ คม เว้า ชัดเจนในทุกอนูของ body นะครับ แต่คันนี้จะมีการใส่ตัวคิ้วซุ้มล้อแบบวงเดือนสีดำด้านและตัวหมุดสีเงินตรงนี้จะเป็นการใส่เพิ่ม FC อันต้องบอกกับ FC แบบนี้นะ ว่าถ้าเกิดไม่ชอบหรือไม่เอาตัวนี้ อันยินดีที่จะถอดให้ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นกาวสองหน้าในการติดกับด้านข้างตัวรถ หรือว่าอาจจะเป็น 3M ถ้าเกิดอันจะไม่ผิดนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยคือมันสามารถที่จะแงะหรือว่าเลาะออกมาได้ เพราะว่าตัวหมุดเนี่ยคือมันเป็นตัวหมุดแต่งมันไม่ใช่เป็นหมุดที่ยิงกับตัวโครงสร้างแก้มข้าง แต่ถ้าเกิดยังไม่ชอบไม่เอาตรงนี้ปุ๊บอันถอดปุ๊บอันก็จะมีการเอาตัวรถไปเก็บสีเก็บความสวยงามให้นะครับ ส่วนตัวล้อเนี่ยล้อตัวนี้เป็นล้ออะไรที่ยอดฮิตมาก มือสองเนี่ยหากันเยอะ ล้อมันสวยนะ V-Cross เนี่ยเราจะเห็นพวกรถกระบะตอนเดียวแบบแต่งซิ่งใส่ตู้ทึบใส่ล้อลายนี้เยอะมาก เพราะนั้นรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าเป็นล้อของรถรุ่นอะไร เป็นของ V-Cross ส่วนยางเนี่ยจะเป็นยาง Bridgestone อันนี้จะเป็นยางปี 23 สัปดาห์ที่ 8 ยางเดิมติดรถมาจากมือหนึ่งนะฮะ แล้วก็ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงกระจกมองข้าง และก็สำหรับตัวโลโก้คำว่า V-Cross อยู่ตรงแก้มด้านข้างนะครับ ในมุมด้านบน คราวนี้เนี่ยมือเปิด 4 บาน คราวนี้เนี่ยตัวมือเปิดซ้ายขวาก็จะเป็นแบบโครเมียม แล้วก็มีตัวเบ้ารองมือมาให้ เดี๋ยวไอ้พวกแบบรอยคราบที่มันขึ้นเป็นด่างๆเนี่ยเดี๋ยวพวกเนี้ยเอาน้ำยามาขัดให้ได้หมดนะฮะแล้วก็ฟิล์มมีการติดมาแล้ว คิ้วกันสาดมีการติดตั้งมาแล้วนะครับหลังคาทุกอย่างเก็บรายละเอียดทำความสะอาด ปรับสภาพทุกจุดทุกมุมให้เสร็จสรรพที่เรียบร้อย แล้วก็จะมีเป็นบันไดข้างมาให้แน่นอนอยู่แล้ว คราวนี้เดี๋ยวให้ดูตัวภายในกันบ้างครับ ถ้าเกิดยังแคปตัวใหม่ๆเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วว่าสามารถที่จะเปิดเข้าเปิดออกได้ ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างในส่วนของซอกด้านในเนี่ยแกะดูได้ไหมแกะดูได้ครับเดี๋ยวจะแกะให้ดู โอ้คือแบบรถน้ำใหม่นะมันอาจจะมีแบบเหนียวบ้างเนี่ยเหนียวแบบเหนียวสุดๆเลย เม็ดอาร์คเดิมหมดนะฮะทั้งตะเข็บด้านซ้ายตะเข็บด้านขวามือน็อตซ่องนงซ่องในข้างประตูนี่ไม่มีรอยขยับ 7,000 โลครับ สำหรับตรงนี้คือมันชัดเจนอยู่แล้วว่าเฮ้ยอัน 7,000 โลเนี่ยคือรถมันใหม่มากนะใช่ถูกต้อง นี่คือบริบทของตัวรถใหม่ไม่เกินหมื่นมันสวยมันใหม่มันดีและมันควรที่จะ มีการซื้อเร็วๆนี้นะครับส่วนถ้าเกิดอย่างในกรณีในเรื่องตัวการใช้งานเนี่ยอันมองแบบนี้ สำหรับอย่างสายเกษตรกรเนี่ยตัวนี้ถือว่าเหมาะมาก หรือถ้าเกิดยังเป็นแบบผู้รับเหมาก่อสร้าง หรืออาจจะใช้เป็นในส่วนตัวสำหรับการชอบแคปตัวสูงขับ4มันก็อาจจะโดนด้อยค่านิดนึงตรงที่ว่าเฮ้ยอันโอ้ยทำไมตัวนี้ไม่เป็น4ประตู FC ฮะถ้าเกิดอันได้มาเป็นแบบ4ประตูอันก็อยากได้นะแต่มันไม่มีอันได้มาแบบนี้ก็ถือว่าดีกว่าไม่มีนะครับส่วนถ้าเกิดอย่างตรงกระบะด้านข้างเนี่ยอันนี้ก็จะมีสติ๊กเกอร์ 4x4 แล้วก็ตัว diff lock นะฮะคัสซีเดิมช่วงล่างเดิมนะครับถือว่าถ้าเกิดยังไม่ได้มีการปรับแต่งก็ไม่ได้รู้ ถ้าเกิดไม่ได้มีการปรับแต่งก็ถือว่าไม่ได้ย้วยเยอะมากนะครับอันนี้คือมันกำลังพอดีแต่ถ้าเกิดถามถึงในเรื่องตัวความกระด้างเนี่ยอันนี้อันถือว่าค่อนข้างที่จะแข็งนะเพราะว่ามันจะใช้งานในหลายรูปแบบอาจจะมีการ setting หรือว่าทำในเรื่องของตั้งค่ามาในลักษณะสายลุยนะครับเพราะว่าอย่างรถพวกนี้ก็คือ2ระบบ1นั่นคือ on road 2นั่นคือ off road นะครับไฟท้ายตัวท็อปไฟเบรกเป็น LED โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบมือเปิดฝาท้ายโครเมียมมีกล้องมองหลังมาให้แล้วก็อย่างคันนี้เนี่ยกันชนท้ายยังไม่ได้มีการถอด นะครับยังมีกันชนท้ายของเดิมติดรถมาให้อยู่เพราะว่าอย่างบางตัวเนี่ยกันชนท้ายเนี่ยมีการถอด แล้วก็ใส่มาเป็นตัวชุดแต่งที่มันเป็นตัวบล็อกสามารถใส่ปิดทับและเอาตัวกันชนท้ายออกไปแบบนี้ก็มีเหมือนกัน นะฮะแล้วก็สำหรับตัวแม็กไลเนอร์อันนี้ก็จะคือเป็นของเดิมมาให้เลยนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยคือมันครบหมดยางอะไหล่สำรองเครื่องไม้เครื่องมือแม่ลงแม่แรงครบ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วสำหรับตัวนี้ออกไปแล้วใช้งานได้ทันทีแต่ขอเน้นย้ำเลยนะฮะว่าเดี๋ยวจะมีการต่อ warranty ศูนย์ให้เดี๋ยวนี้อันอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งต่อไปเนี่ยภายในเรายังไม่ได้ดูไปดูภายในกันต่อได้เลยครับ ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้ส่งฟรีทั่วไทย มาครับเดี๋ยวพาเข้ามาดูด้านในกันบ้างนะครับสำหรับคอนโซลเนี่ยจะเป็นสีดำด้านนะฮะแล้วก็จะมีพวกแบบลายการตัดยงตัดเย็บอะไรมาพวกนี้แต่พวกนี้คือจะเป็นวัสดุที่กับคล้ายหนังนะแล้วก็นุ่มๆนิดนึงแต่ก็ไม่ได้แข็งมากนะครับไอ้เก๊ะด้านบนตรงนี้เป็นปัญหาเยอะเลยนะฮะเนี่ย พอเวลาเรากดเนี่ยมันถ้าเกิด ยังไงดีไม่ได้มีการใช้งานบ่อยเนี่ยคือมันจะมีโอกาสการเกิดการหนืดขึ้นบ้าง นะฮะเนี่ยตรงเนี้ยเป็นปัญหาบ่อยมากบางทีลูกค้าหลายท่านก็ถามมันนะเฮ้ยทำไมเก๊ะเปิดไม่ได้อันอะไรแบบนี้คือบางทีมันเป็นตัวสปริงอ่ะมันหนืดเพราะว่ามันไม่ค่อยได้มีการเปิดใช้งานเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวปิดพามาก่อนเดี๋ยวเสียงเข้าไมค์แล้วก็เก๊ะในฝั่งคอนโซลหน้าเนี่ยจะเป็น2ชั้น ด้านบนนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะ แล้วก็สำหรับตัวช่องด้านล่างอันนี้ก็จะเป็นตัวสมุดคู่มือส่วนรูเสียบกุญแจฝั่งนู้น มันเป็นเซ็นเซอร์แจ้งเตือนแอร์แบ็กเปิดปิดการทำงานได้นะฮะจะเป็นกุญแจของมันโดยแบบเฉพาะคราวนี้เนี่ยมาดูตัวจอทัชสกรีนกันบ้างครับ ถ้าเกิดอย่างจอเนี่ยอันนี้อันก็เคยทำเป็นตัวอย่างให้ดูหลายครั้งแล้วนะสำหรับตัวระบบที่เรียกว่า Android Auto กับ Apple CarPlay อันเปิดเข้าไปตัวหน้ามัลติมีเดียก็คือจะมีเป็นตัวบลูทูธ นะครับแล้วก็สำหรับตัวหน้านี้จะมี Apple CarPlay มาให้ Android Auto สามารถโหลดเพิ่มเติมได้เลยอันนี้เดี๋ยวจัดการให้เพราะว่าก่อนส่งมอบเนี่ยเดี๋ยวยังไงก็ต้องเอารถไปเข้าศูนย์อยู่ดีนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องก็คือตัวกล้องมองหลัง นี่นะฮะ จะเป็นตัวเส้น guideline แล้วก็จะมีสีในลักษณะเหมือนสัญญาณไฟจราจรแต่ไม่ได้มีการเลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับเป็นเส้น guideline ที่หยุดนิ่งอยู่กับที่นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นตัวมัลติมีเดียสำหรับทั้งหมดของตัว V-Cross ตัว Z นะฮะถือว่าดีไหมอันนี้อันถือว่าดีไม่ได้น่าเกลียดนะครับแล้วก็ลงมาด้านล่างเนี่ยแอร์ก็จะเป็นแบบปรับ manual เหมือนเดิมแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะ แอร์เนี่ยเย็นเจี๊ยบเลยตอนนี้ นะครับแล้วก็ไล่ระดับลงมาล่างสุดอีกอันนี้จะเป็นตัว power outlet นะฮะซื้ออะแดปเตอร์มาใส่ต่อได้เลยแล้วก็2ช่องนี้จะเป็นตัว USB กับ AUX นี่นะฮะเป็นพัสดุในการแปะมาแบบนี้แต่เนี่ยมันจะมีปัญหาเยอะเพราะมันเป็นตัวยางโอกาสการเกิดการขาดอะไรพวกนี้แม่งง่ายมากอันนี้ก็อยากให้ ISUZU มันแก้นะแล้วก็นี้จะเป็นเซ็นเซอร์แจ้งเตือน Airbag เปิดปิดการทำงานได้นะครับหลายคนก็อาจจะถามว่าเฮ้ยมันมี Airbag แล้วมันให้เปิดปิดการทำงานทำไมอันจะยกตัวอย่างในกรณีแบบนี้สมมุติว่าเราขับไปเนี่ย เราอาจจะไปเกิดอุบัติเหตุ อันนี้คืออันก็ไม่ค่อยอยากพูดเรื่องนี้เท่าไหร่นะฮะ เพราะว่ากลัวลูกค้าว่าจะคิดว่าแบบ FC อาจจะบอกแบบอันแช่งหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะอันไม่ได้แช่งนะ แต่ยกในกรณีตัวอย่างให้ฟังว่าอย่างมีลูกเล็กหรือว่าเด็กหรือว่าอาจจะเป็นหลานๆเราเนี่ย พอเวลาที่มันเกิดอุบัติเหตุการชนปุ๊บแอร์แบ็กเนี่ยมันกระแทกเนี่ยมันกระแทกแรง อย่างเราเนี่ยคือเป็นหนุ่มเป็นแน่นนะฮะร่างกายยังแข็งแรงอยู่ อวัยวะภายในเนี่ยมันก็จะไม่ได้สะเทือนอะไรหรอก แต่ถ้าเกิดยังเป็นเด็กอะร่างกายเขาอาจจะยังไม่แข็งแรง หรืออาจจะยังโตไม่เต็มที่ พอเวลามันสะเทือนปุ๊บอาจจะไป โดนกระทบอวัยวะภายในอะไรอย่างแบบนี้นะฮะแล้วก็ตัวนี้ เป็นตัวปรับขับ 4 อันนี้คือใช้ได้ปกติ ไม่ว่าจะเป็นตัว 4 low หรือว่าตัว 4 high นะฮะ อันนี้เนี่ยอันได้มีการเปิดขับ 4 ไว้แล้วนะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีหนึ่ง ส่วนด้านล่างอันนี้จะเป็น DAC หรือว่าตัวช่วยลงทางลาดชัน กดเปิดกดปิดได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้สำคัญเลย diff lock ไฟฟ้า เพราะว่าถ้าเกิดก่อนปี 20 diff lock มีไหมฮะ ไม่มีนะครับ มีแค่โตโยต้าอย่างเดียว แล้วก็ในตำแหน่งของตัวเกียร์เนี่ย อันนี้ก็จะมีเป็นตัว shift lock เกียร์มาให้ อีซูเนี่ยประมาณสักปี 16-17 เนี่ยเกิดปัญหาอันนี้เยอะ ไม่ว่าจะเป็นจากมือหนึ่งหรือว่าจะเป็นมือสองนะก็เคยโจนะ ก็คือแบบลูกค้าเขาอาจจะเข้าผิดเหยียบคลัตช์เนี่ย แล้วก็ดันมาสุดแค่นี้ แต่เจตนาเขาก็คือจะถอยหลัง แต่เขาไม่ได้ดันมาสุดแบบให้มันมีเสียงแบบนี้นะฮะเขาดันไปสุดแบบนี้ก็คือเข้าเกียร์หนึ่งแต่ไม่ได้มีเสียงคราวนี้ก็เกิด รถมันกระชากเลยนะ กระเด้งลูกค้าตกใจเลยนะครับอันนี้ก็ดีถือว่าเป็น safety อย่างพอเวลาเราเข้าเกียร์หนึ่งหรือว่าเข้าเป็นตัวเกียร์ถอย แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยจะเป็น multifunction อันก็ค่อนข้างที่จะแปลกใจนะ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างเกียร์ธรรมดาเนี่ยคือมันก็จะยังมีการใส่ cruise control มาให้ แต่เท่าที่อันเคยใช้รถมานะ เกียร์ธรรมดาเนี่ยอันไม่เคยเล่น cruise control เลย อันนี้บอกตามตรงนะฮะ ส่วนใหญ่ถ้าเกิด cruise control เนี่ยอันจะเล่นกับพวกรถที่มันเป็นแบบออโต้ มันจะถนัดและก็ง่ายกว่าเกียร์ธรรมดา ส่วนในตำแหน่งของฝั่งด้านซ้ายมือนี้ก็จะเป็นมัลติมีเดียหมดเลยนะฮะ มีระบบคำสั่งเสียงด้วย จะใช้งานได้ก็ต่อเมื่อต่อเป็น Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะครับ แล้วก็กระจกก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าหมดฝั่งอันนี้ออโต้นะ นี่นะ เป็นออโต้แบบนี้แล้วก็มองข้างพับเก็บได้ ที่เหลือก็ปรับเลนด้านในนะ LR left right นะฮะ ปรับได้เลย แล้วก็ไฟหน้าเนี่ย สามารถปรับได้ทั้งหมดเนี่ยคือ 3 ระดับ แล้วก็จะมี traction control มาให้ คือตอนเนี้ยอันได้มีการเข้าตัวระบบขับ 4 ไว้เดี๋ยวอันลืมให้ดูตรงนี้พวงมาลัยนี่นะ เอาขึ้นเอาลงแบบนี้ได้ แล้วก็ดึงออกดึงเข้าแบบนี้ได้นะฮะ อยู่ในลักษณะประมาณนี้เราก็ปรับให้มันพอดีกับตัวเราเองก็ได้ นี่นะครับ ตอนนี้คือเลขไมล์มันอะอยู่ที่ 7,600 กว่าโล แล้วก็จะเห็นได้เลยว่าไอ้พวกนี้คืออันเข้าไว้หมดแล้วนะ เนี่ยพวกนี้คืออันเข้าไว้หมดแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลองเข้าให้ดูอีกตัวหนึ่ง เห็นไหมฮะมีอะไรขึ้นมา มีไฟขึ้นมาตัวนึงนะเดี๋ยวเอาออกก่อนก็ได้ นี่เห็นไหมฮะอันนี้คือจะเป็นตัว diff lock พอเวลา diff lock เล่นปุ๊บ ABS มันจะโชว์พอดี นะครับคือมันจะเป็นในลักษณะแบบนี้กับการใช้งานตัว diff lock ไฟฟ้าแล้วก็ถ้าเกิดเห็นตัวเรือนไมล์เนี่ยจะเห็นได้ว่ามันจะมีรูป แม่กุญแจขึ้นอยู่ตรงนี้หมายความว่าไงฮะ หมายความว่ามันต้องการที่จะให้เราเอารถเข้าศูนย์ได้แล้วเดี๋ยวลองดับแล้วก็สตาร์ทให้ดูใหม่นะ อันนี้นะสตาร์ทนะ นี่เห็นไหมฮะกรุณาติดต่อศูนย์บริการ นะครับเอาใหม่อีกทีเผื่อไม่ชัดเอานะ1 2 3เนี่ยเห็นไหมฮะกรุณาติดต่อศูนย์บริการ นะครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยรถคือมันไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่ามันเป็นการแจ้งเตือนสำหรับรถรุ่นใหม่ๆเพื่อที่จะให้เราทราบว่าเฮ้ยสมมติอันเป็นเจ้าของรถคันนี้นะ ถ้าเกิดอย่างเจ้าของเดิมตอนนี้อันเชื่อเลยมันก็จะมี call center โทรมานะครับว่ารถมีปัญหาอะไรไหมหรือว่ารถเป็นยังไงบ้างหรือถึงระยะเวลามันจะโทรมาตามเราเฮ้ยไอ้อันมึงเอารถเข้าไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอะไรแบบนี้ได้แล้วเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยเลยบอกเลยนะฮะว่าตรงนี้สำคัญมากเพราะว่าต้องการให้ warranty ศูนย์เนี่ยมันอยู่แล้วพอเวลาอย่างในสมมุติกรณีพี่ๆใช้ไปพี่ๆขับไปรถมีปัญหาอะไรพวกนี้เข้าศูนย์ISUZUใกล้บ้านได้เลย แบบนี้แหละอันนี้คือการต่อศูนย์บริการแล้วก็อย่างในปัจจุบันตอนเนี้ยอันเนี่ยต้องบอกก่อนว่าพวกรถปี 20 21 อะไรพวกเนี้ยอันก็จะแนะนำให้ต่อศูนย์หมดตรงนี้ก็จะมีการเปลี่ยนอะไรมั่งน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่องน้ำยาหล่อเย็นน้ำมันเกียร์หรือว่าพวกแบบกรองโซล่าอะไรพวกนี้มีการดูหมดนะฮะเพราะนั้นตรงนี้ด่านจัดการให้ก็คือเดี๋ยวนี้คือมันไม่แพงแล้ว นะครับอันนี้ก็จะเป็นความรู้ใหม่เหมือนกันที่อ่านเอาไปทำให้กับลูกค้าแล้วพอดูบิลอะไรพวกนี้เฮ้ย ราคาแม่งก็ไม่แพงมากนี่หว่านะเดี๋ยวนี้จัดการให้นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นภายในของตัว V-Cross นะฮะระบบขับ 4 ใช้ได้ diff lock ใช้ได้กล้องมองหลังมี Android Auto Apple CarPlay มีครบส่วนที่เหลือเนี่ยก็เป็นแบบเหมือนรถทั่วไปธรรมดาธรรมดามือจับเสา A ก็มีเดี๋ยวไปสรุปกันหน้ารถและก็บอกราคาสับตัวนี้กันอีกทีหนึ่งไปครับ ยกระดับรถยนต์มือสองโชว์รูมมาตรฐานรถสภาพเกรดพรีเมียมเพราะที่นี่ปฏิพัทธ์ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย เรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันแล้วนะฮะสำหรับในช่วงต้นปีแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกคันหนึ่ง ในรุ่นทั้งปีก่อนหน้านี้แล้วก็ในปัจจุบันของเดือนมกราที่อ่านได้รถมาไม่เกิน 10,000 กิโล นะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่น้อย แล้วก็น่าจะตอบโจทย์สำหรับพี่ๆ FC ที่ต้องการรถไมล์น้อยๆด้วย ถ้าเกิดอย่างมือหนึ่งเนี่ยเราดูกันในตามเว็บไซต์ได้ครับ มันไม่มีอะไรมาโกหกเราได้หรอก ถ้าเกิดอย่างนั้นดูล่าสุดราคามันน่าจะอยู่ประมาณสัก 900,000 กว่านะไม่ถึงล้าน หรืออาจจะ soft ลงกว่านี้ก็ได้ ถ้าเกิดใครจำราคาได้ก็คอมเมนต์บอกกันใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อยากให้เพิ่มเติมยังไง หรือว่าต้องการรายละเอียดตรงไหน สามารถโทรที่เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้นะ หรือคอมเมนต์บอกกันมาเลยตอนนี้ก็ได้เหมือนกัน ตัวนี้อันของขายในราคา 699,000 บาทพอ เอานี่เรื่องจริง ไมล์ 7,000 โล 699,000 บาท ถ้าเกิดผ่อน 6 ปี rate ฟรีดาวน์อยู่เดือนละประมาณ 13,000 บาท อันนี้คือยังไม่ได้คิดในเรื่องตัวดอกเบี้ยนะ เพราะว่าถ้าเกิดดอกเบี้ยได้ดอกเบี้ยพิเศษเนี่ย ถูกลงกว่านี้เยอะ เหลือประมาณสัก 12,000 ต้นๆ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้warranty ศูนย์ต่อให้เหมือนเดิม มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน มีบริการจัดส่งรถถึงหน้าบ้าน อยู่ต่างจังหวัดก็ออก V-Cross ไมล์เพียงแค่ 7,000 โลกะอันปฏิพัทธ์ออโต้ได้ FC ชอบไหมฮะ ถ้าเกิดถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ